สวัสดีค่ะ Morning นะคะ วันนี้นะคะ วันนี้วันนี้วันนี้จะพามาดูกางเกงนะคะ รีวิวอีกแล้วนะคะ ด้วยเพจ Sujitrabasic เนาะนี่เพื่อนๆค่ะกางเกงสวยๆนะคะ แบบเข้าเยอะมากนะคะเจมิ้นอยากนำเสนอมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวคอลเลคชันใหม่นะคะ เป็นขาม้านะคะ ขาม้าเล็กที่มันเป็นผ้ายืดนะก็คือขาม้า slim นะคะปลายขาตัดค่ะทุกคนขาแต่งขอบเอวด้วยเข็มขัดอ่ะเดี๋ยวเอาให้ดูเนาะอาจจะนึกภาพไม่ออกนะว่ามันคือทรงอะไรนะอ่ะมาดูทรงกันใกล้ๆนะคะ มาดูทรงกันใกล้ๆนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ คือขอบเอวที่แต่งด้วยเข็มขัดนะคะตอกตาไก่แบบนี้เลยทุกคนค่ะทั้งสองด้านเลยนะคะ แต่งกระดุมทองเนาะแล้วก็เป็นสีฟอกแบบสวยนะคะขึ้นสีหมอกแบบนี้เลย แล้วสีไม่ตกนะประเด็นที่สำคัญนะคะ เป็นขาม้าปลายขาตัดแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ สวยมากเห็นไหมแม่ค้าใส่อยู่อ่าแผ่นกล้องหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะเราทำได้ว่าเป็นยังไงเนาะอ่ามาทางนี้หน่อยค่ะนะคะ สวยไหมคะทุกคนค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคาดีมาก เดี๋ยวแม่ค้าจัดให้เลยในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ทุกคนค่ะฟาดได้ฟาดซื้อได้ซื้อนะ สั่งซื้อได้ที่ inbox เพจหรือในไลน์นะคะ เป็นไลน์แชทเนาะทุกคนค่ะ ถ้าชอบนะคะ สั่งมาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการเพราะว่าสินค้าใหม่ลงแล้วนะจ๊ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย